สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ วันนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านโป่งขุนเพชรค่ะ ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิจ้า ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นอ่าเพลาหกล้อค่ะ คันนี้ก็จะความยาวพิเศษค่ะยาวอยู่ที่สี่เมตร กว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งกะเปิดได้รอบคันเลยค่ะ คันนี้จะเป็นคัสซี่รางน้ำหนาหาเป็นโตคัสซี่ค่ะ ความแข็งแรงบ่ต้องพูดถึงค่ะ ของอู่ช่างบอยก็จะดูแลเรื่องเพลาเรื่องหยังไห้ประมาณนี้ค่ะ โครงสร้างมีปัญหาโทรหาช่างได้เลยจ้า คันนี้ก็เหมาะกับลากอ้อยเป็นอย่างดีเลยค่ะเพราะเขายาวอยู่ที่สี่เมตร เปิดขางได้ค่ะ เดี๋ยวช่างบอยจะรีวิวให้เบิ่งค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดมีรถไถสามารถโทรสั่งซื้อกับช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ หรืออันนี้คันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีส้มจ้ะ ส้มทั้งนอกทั้งด้านในค่ะ ของอู่ช่างบอยก็จะมีแถมเสื่อให้ลูกค้า มีบันไดสองข้าง มีกล่องเครื่องมือให้ลูกค้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมเต็มของพ่วงคันนี้ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดอยากได้ก็สั่งช่างบอยได้จ้าของอู่ช่างบอยก็จะมีกระบะปลูกมันกับผานขุดให้พร้อมค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็อยู่บนรถของช่างก็จะเป็นกระบะปลูกมันค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวขากลับก่อนเข้าอู่กะก็จังแวะไปส่งลูกค้าค่ะ คันนี้จะเป็นเพลาของตัวหกล้อร้อยสิบแรงค่ะ อันนี้จะเป็นกระทะขอบสิบห้าค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์สวยทั้งสี่เส้นค่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งด้านท้ายของพ่วง คันนี้ก็จะเป็นรุ่นบ่ดำค่ะ ยาวขนาดนี้ก็จะต้องเป็นบ่ดำเท่านั้นจ้า อันนี้ค่ะ อันนี้ด้านท้ายค่ะ สวยแข็งแรงแน่นอนค่ะ คันนี้ลูกค้าเอามาใส่กับตัว แอล สี่สิบ หรือว่าคูโบต้าสี่สิบแรงค่ะ อันนี้ก็ลากสบายนะถ้าลูกค้าที่ว่ายังบ่ทันได้มีพ่วงรถไถจ้าถ้ามีสี่สิบแรงอยากได้ใส่นี่เอาไว้ลากอ้อย ขนมันก็สามารถแจ้งช่างบอยได้จ้าสั่งได้เบิดค่ะ อยากได้สั้นอยากได้ยาวอยากได้เตี้ยค่ะช่างบอยสามารถดัดแปลงให้เข้ากับรถไถได้จ้า พ่วงของอู่ช่างบอยกะใส่ได้กับรถไถทุกทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแรงมาจ้า คันนี้ก็เป็นของลูกค้าอยู่อำเภอเทพสถิตค่ะ จังหวัดชัยภูมิ คันนี้เป็นคัสซี่รางน้ำหนาห้าจ้ะ แข็งแรงแน่นอน ส่วนตัวตรงก็จะเป็นรางรางน้ำหนาสามค่ะข้างล่าง แล้วก็ช่างบอยก็จะสานให้ที่ที่จ้ะแข็งแรงแน่นอนค่ะ หัวจะไม่ทิ่มนะคะ นี่แหละค่ะพ่วงสิบ่หัวมันสิบ่ทิ่มลงแล้วก็มันจะบ่กดหางรถไถ ทำให้ใช้งานง่ายออกไร่ได้สบายไม่ติดนะ และ
เดี๋ยวนี้เหลืออะไรเลี้ยว
แล้วก็วงสวิงการเลี้ยวเลี้ยวได้ เก้าสิบ องศาล้อหลังรถไถลูกค้าจะไม่ไปคัดคอล่างนะคะ แล้วก็ยางก็จะอยู่ได้นาน ดอกยางสิบ่ไปเร็วนี่ค่ะคันนี้เป็นคัสซี่รางห้าค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งช่วงล่าง
เป็นรางสามทั้งหมด
ตัวตรงเป็นรางสามนะคะ อันนี้เป็นรางสามทั้งหมดนะ ช่างบอยจะสานให้ทีๆนี่ค่ะดามให้แล้วเป็นเพลา สวยๆ ยางยางเปอร์เซ็นต์อาแจ้งลูกค้านะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์ทุกคันแต่สวยๆ สภาพใช้งานได้อีกโดนอยู่ อันนี้ด้านท้ายนะคะ
ลากเลย
<laughs>
ไม่ได้ดอกมันเจ็บคอ